ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องปิโตรเลียมกันว่าหมายถึงอะไรเกิดขึ้นมาได้อย่างไรไปเรียนรู้กันนะคะ ปิโตรเลียม Petroleum เป็นสารผสมของสารไฮโดรคาร์บอนซึ่งอยู่ในสถานะของเหลวและก๊าซ พบในแหล่งใต้ดินหรือใต้ทะเลเกิดจากการทับถมของซากสิ่งมีชีวิตเช่นพืชและสัตว์ทะเลในอดีตหลายล้านปีแล้วเปลี่ยนสภาพไปตามกระบวนการทางเคมีและความร้อนภายใต้แรงดันสูง ปิโตรเลียมมีองค์ประกอบหลักเป็นไฮโดรคาร์บอนซึ่งแบ่งได้เป็นอัลเคนเช่นมีเทน อีเทน โพรเพนอัลคีนและอัลไคน์ในปริมาณเล็กน้อยสารประกอบอื่นๆเช่นซัลเฟอร์ไนโตรเจนและออกซิเจน ปิโตรเลียมเกิดจากอะไรเรามาเรียนรู้กันค่ะ
หากย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายล้านปีก่อน เมื่อสิ่งมีชีวิตบนโลกสิ้นอายุขัย กลายเป็นซากพืชซากสัตว์ทับถมกันเป็นชั้นในแอ่งสะสมตะกอนขณะเดียวกันเปลือกโลกเกิดการเคลื่อนที่ทำให้ตะกอนของซากพืชซากสัตว์เหล่านี้จมลงในชั้นหิน เกิดแรงกดดันจากการทับถม รวมทั้งได้รับความร้อนใต้พิภพเป็นเวลาต่อเนื่องนานนับล้านปี เกิดปฏิกิริยาทางเคมี เปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ หรือที่เราเรียกรวมกันว่าปิโตรเลียม ปิโตรเลียมจะซึมผ่านไปตามรอยแตกและรูพรุนในชั้นหิน สะสมตัวในชั้นหินเนื้อแน่น จุดที่พบมากที่สุดจะอยู่ในชั้นหินที่มีโครงสร้างทางธรณีวิทยาลักษณะโค้ง คล้ายกับรูปประทุนเรือคว่ำ โดยแหล่งปิโตรเลียมที่ถูกค้นพบกระจายอยู่ทั่วโลก ทั้งบนพื้นดินและในทะเล
การสกัดและการกลั่นปิโตรเลียม
พลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนมากแล้วได้มาจากน้ำมันดิบ ซึ่งต้องใช้เวลาหลายร้อยล้านปีกว่าจะได้เป็นน้ำมันให้เราได้ใช้กันทุกวันนี้ น้ำมันดิบนั้นประกอบด้วยสารประกอบไฮโดรเจนและคาร์บอน แต่ก็ยังมีสารประกอบอื่นๆ ปะปนอยู่อีกหลายชนิด เช่นกำมะถัน ไนโตรเจน ออกซิเจน ทำให้น้ำมันดิบที่ขุดพบมีสีและความหนืดที่แตกต่างกัน ในประเทศไทยนั้น ถึงเราจะขุดพบน้ำมันดิบทั้งบนบกและในทะเลอ่าวไทย แต่ปริมาณที่ผลิตได้มีเพียง 20% ของความต้องการใช้พลังงาน น้ำมันดิบที่เราใช้ส่วนใหญ่จึงต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งก่อนที่จะนำน้ำมันดิบมาใช้ได้นั้นจำเป็นต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการกลั่นน้ำมันกันก่อนครับ กระบวนการกลั่นน้ำมันก็คือการทำให้สารประกอบต่างๆในน้ำมันดิบแยกตัวออกมา โดยอาศัยจุดเดือดที่แตกต่างกัน เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วน ขั้นตอนแรกจะต้องแยกน้ำและเกลือแร่ออกจากน้ำมันดิบแล้วนำไปผ่านความร้อน น้ำมันดิบส่วนหนึ่งก็จะระเหยกลายเป็นไอเข้าไปยังหอกลั่น เมื่อกระทบความเย็นในหอกลั่นแต่ละชั้น ก็จะกลั่นตัวกลายเป็นของเหลว ตามช่วงจุดเดือดของผลิตภัณฑ์น้ำมันแต่ละชนิด แล้วกระบวนการกลั่นน้ำมันนั้นทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้าง มาลองดูกันเลยครับ ส่วนแรกเป็นก๊าซจะลอยออกไปก่อน เรานำมาใช้เป็นก๊าซหุงต้ม ส่วนที่2คือ ส่วนกลั่นแยกออกเป็นน้ำมันหลายชนิด และส่วนสุดท้ายก็คือ ส่วนกากก้นหอกลั่น ส่วนนี้จะไม่ระเหยไป เราต้องนำไปผ่านกระบวนการแปรรูปอื่นๆเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อก๊าซหุงต้มที่แยกออกมาจากส่วนบนสุดของหอกลั่นนั้นในบรรยากาศปกติจะอยู่ในสถานะก๊าซประกอบด้วยก๊าซโพรเพนและก๊าซบิวเทนเรานำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนในโรงงานอุตสาหกรรมและในรถยนต์ ลำดับต่อไปคือแนฟทา จะถูกกลั่นออกมา เราสามารถนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดพลาสติกหรือสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมน้ำมันและนำไปทำตัวทำละลาย นอกจากนี้ยังได้น้ำมันเบนซินที่เราคุ้นเคย เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์เบนซินชนิดสันดาปภายในใช้หัวเทียนเป็นตัวจุดระเบิดน้ำมันอีกชนิดหนึ่งรูปแบบเดียวกับน้ำมันเบนซินแต่ต้องผ่านกรรมวิธีการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดเราเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินใบพัดใช้กับเครื่องบินระบบลูกสูบเครื่องบินเล็กหรือเครื่องบินฝึกส่วนน้ำมันที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานนั้นเรียกว่าน้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ที่สะอาดน้ำมันก๊าซนำไปใช้ให้แสงสว่างได้เช่นตะเกียงน้ำมันก๊าซและยังนำไปเป็นตัวทำละลายในการผลิตน้ำยาทำความสะอาดน้ำมันชักเงาและสารกำจัดแมลงต่างๆอีกด้วย สำหรับเครื่องบินที่ต้องใช้น้ำมันคุณภาพสูงอย่างเครื่องบินเจ็ตนั้นอยู่ในกลุ่มเดียวกับน้ำมันก๊าซเช่นกันแต่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าน้ำมันก๊าซและสะอาดบริสุทธิ์ตามมาตรฐานสากลเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินเจ็ต A1 น้ำมันอีกชนิดหนึ่งที่เรารู้จักกันดีคือน้ำมันดีเซลบางทีเรียกว่าน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันใสใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลจุดระเบิดด้วยความร้อนและแรงอัดอากาศในกระบอกสูบตอนนี้มาถึงส่วนล่างของหอกลั่นกันแล้วครับซึ่งจะมีน้ำมันเตาเป็นส่วนที่ตกค้างอยู่ภายในหอกลั่นไม่กลั่นออกมาเป็นไอเราจึงเรียกว่ากากกลั่นซึ่งเหนียวและข้นมากนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคอุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือและการผลิตไฟฟ้าเมื่อนำน้ำมันเตาไปผ่านกระบวนการกำจัดองค์ประกอบส่วนเบาออกอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นน้ำมันหล่อลื่นที่เรารู้จักกันในหลายชื่อเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกใช้หล่อลื่นและลดการเสียดสีของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ไงครับและในกระบวนการผลิตน้ำมันหล่อลื่นเราจะได้ผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งออกมาคือขี้ผึ้งปิโตรเลียมหรือปิโตรเลียมแว็กซึ่งนำมาผลิตเป็นลิปสติกเทียนไขหรือปิโตรเลียมเจลนั่นเองน้ำมันที่กลั่นออกมาจากหอกลั่นมีหลากหลายทั้งคุณภาพและชนิดซึ่งแตกต่างกันแต่ยังมีผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งที่เรานำมาใช้ประโยชน์อย่างมากนั่นคือยางมะตอยของเหลวข้นหนืดสีดำที่นำมาใช้ทำถนนนั่นเอง แม้ว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์มากมายจากกระบวนการกลั่นน้ำมัน แต่บางครั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้ยังมีคุณภาพไม่ตรงตามความต้องการ จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับปรุงคุณภาพ โดยนักเคมีจะเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำมันด้วยกรรมวิธีทางเคมี เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น หรือปรับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ด้วยการกำจัดสิ่งเจือปนออก โดยเฉพาะกำมะถันเพื่อทำให้น้ำมันที่ได้มีคุณภาพที่ดี นอกจากการเปลี่ยนโครงสร้างและการปรับคุณภาพแล้ว การนำผลิตภัณฑ์มาผสมกัน ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยเพิ่มคุณภาพของน้ำมันได้เช่นกันครับ
ประโยชน์ของปิโตรเลียมมีอะไรบ้างเราไปฟังกันค่ะ
รู้ไหมครับว่าปิโตรเลียมที่ผลิตได้ในประเทศไทยเรานำไปใช้ประโยชน์อะไรกันบ้าง ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปิโตรเลียมอาทิก๊าซธรรมชาติ ซึ่งถูกนำไปใช้ใน2ลักษณะ คือ 1. เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรม และเชื้อเพลิงในยานพาหนะ และ 2. นำไปใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีโดยผ่านกระบวนการแยกก๊าซเพื่อผลิตสิ่งของเครื่องใช้ประจำวัน อาทิ พลาสติกต่างๆ เส้นใยในเครื่องนุ่งห่ม ผงซักฟอก แชมพู เครื่องสำอาง เชือก กาว ยางสังเคราะห์ ปุ๋ยเคมี ฉนวนกันความร้อน สีทาอาคารเป็นต้น อีกส่วนก็คือน้ำมัน ซึ่งต้องผ่านกระบวนการกลั่นเพื่อแยกน้ำมันดิบออกเป็นส่วนต่างๆ จะได้ผลิตภัณฑ์อาทิก๊าซหุงต้มที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม และในครัวเรือน น้ำมันในรถยนต์ชนิดต่างๆ จะเห็นได้ว่าปิโตรเลียมถูกส่งมาให้เราใช้งานในชีวิตประจำวันในรูปแบบต่างๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่กว่าจะได้ปิโตรเลียมซึ่งเป็นต้นทางเชื้อเพลิง และผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้น ต้องเริ่มจากการสำรวจ ค้นหา และพัฒนาแหล่งปิโตรเลียม ซึ่งมีความยากลำบาก ต้องใช้เทคโนโลยี ประสบการณ์ ความทุ่มเท ระยะเวลา และต้นทุนอีกมหาศาล ที่สำคัญเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่ต้องใช้อย่างคุ้มค่าและรู้คุณค่า
ปัญหาและผลกระทบจากปิโตรเลียม การรั่วไหลของน้ำมันอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลเช่นมหาสมุทรชายฝั่งแม่น้ำท้องทะเลและอื่นๆน้ำมันอาจทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะพื้นที่อ่อนไหวหรือพื้นที่คุ้มครองเช่นป่าชายเลนหรือแนวปะการังซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศธรรมชาติที่ประกอบเป็นสภาพแวดล้อมเหล่านี้ มลพิษทางอากาศจากการเผาไหม้ก๊าซและอนุภาคที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงส่งผลให้ทำลายสุขภาพอากาศเสียทำให้เกิดโรคแพ้อากาศโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิตและยังส่งผลให้ทัศนวิสัยเลวลงก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งในอากาศท้องถนนและท้องน้ำผลกระทบของปรากฏการณ์เรือนกระจกทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเฉลี่ย 0.8 องศาเซลเซียสต่อระยะ 10 ปีทำให้น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือละลายระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเป็นสาเหตุให้เกิดการพังทลายบริเวณชายฝั่งเกิดการรุกล้ำของน้ำเค็มในผิวดินแม่น้ำพื้นที่ไร่นารวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศ จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชยปราการ